নে নে কামে বিসাই কি এন বিনা নূপিয়া কই টানো লয় লয় হামাই পিয়া না দেখন ফাই খ গো মাংকনা পন পিতং সোব বিনা अमा เปลี่ยวในปัวเมืองสาเลียงเยวหยนน้องเขาเสมื่อวิเหตาแขกอันมาตาออกคำขึ้นมาอเสียง้องเขาห้องกวามมังกลาปันปี่เาในเมียปะาตางหาลายาสางว่าเพลียนไม่เปลี่ยวปนไว 是不好安。 มาสังสาทุ่งมาสุขมาไหน่อเปียซาพ่อและแม่บิหาฆามาสังสาอยู่เสยเสยมาแต่กันที่เฮาถ้าเห็นว่าสามีชื่อก็ซึงให้ปุ๋ยเป็นป๊อปมาให้ปุ๋ยเป็นชื่อล้วนชื่อการทางลํามาเลี้ยงลานมาย่าอย่าออศักดิ์พ่อใหม่มายินทุ่งเมืองสุหาเขาว่ายินทุ่งเมืองสุหาเขา न पख सम भलिम जा आ नै सङ्ग्र बैलि Yeah, no. าเปียให้พวกมันสิสีขนาเปียซาอ่อนว่าเอาสวขอสวขอกำนั่สุดสุดกมงวางปันปีสุให้พวกหงหาพี่ง สร้างมิสร้างขนองขานงขานงก็สวมังกาลาอ้เปี้ยเสาโพลเลมปี้ยเฮาขับเปียงฮักกันลอ็อกดังเปี้ยให้มานักเปียงลอยคา,าพวก,ก็ปีกว้างมีก็ย่าลาเปียงฮักกันตัวสุดนาตาัวชุดนาปลาลาอ้น้องสูวมังกาลาปันปีหขขยเาคำคือไหนปี้หูสักงาอยากสักง,งาผา เห um ้าไว้ที่ส so, ัญญาณแค่วางหรือตามหน้ายาบ้าน้องเฮาก็คืนห้องความสัตว์เลี้ยงลากาสัวาี่คำมาหรือวเขาก็มาแค่สู่กันมาสัวาีคำเหลอเขาก็มาแค่สูกันมาคำไหน One more ยปี่ฮาสมีก็เหลนึงกอยปีอามาสิาอควาไม่ก็มีก็คนหาเลียว่าขอพีไปตั้งไปเจเปียนพะเนม่เฮนหน้าเขียวหันแลหันหนา ไปเฮอนาพี่สายเยนาคาวนอพี่คําลัวสู่อยู่เมียปะทางว่านายาอ่อน้องยิงาพี่หาก็ไปกวางเลี้ยงเสีในในอพน

ขสวาขอความว่านสมังกาลาอ้อพี่คำเหลัออยู่ไรก็เส้อห้ผู้เลิกยตาเส่นยอะหาเหมือนน้ำในอาโวยาเสอนให้น้องพี่คำเลัออยู่ไรก็กัดมาเสอยู่หาเหมือนน้ำในาโมยน้พินาพินา นกันนาคำไหนพี่คำเหมือนน้องอำฟ้องอำลาสิสุดวางปันหมอพี่น้ ไลก้อนอัยควาไลวางมายาแยมลองลมคำคดำมายายาอนุยาพอพี่คำโบเตมทวนเพลงก็ยังอาสงเฮนอภินัน กัมพูชาออฟฟิไซซางสอยขมว่ากะสุขขาสัวกะนะน้องปีเปไลดาลุงกวามังกะนาปันปีเฮ็ดนานาอัมขมขไนเซียงนังบอดิฮงขวางกวามปันเปียวกุนยามกุนยามปีดอธนซิงความละพิเส เยเปียซาน้องเปี๊ามาวงนี่อามาเสียงน้องปีถามกับแทงอเปียะเ่าออเปียส่ไมด้เปียวค่ะปาก่าอ้ปีไปมีกอดียยามาเ่อไรก่นาเปียสพม

দানান আন আরণন আরা কন়ন আরক অপনন আন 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 আেযতো สวยปีสาเราปีสูสองกลาให้อสคณะปีสาอปีเฮ็ากีสงให้ปววงทูปีหว သောမနနာနာတရားခမ္ခနဲဆຽງน้องสุမင်္ဂလာပန်ပိဟာခါတံမသံအနောင်สุမင်္ဂလာပန်ပိဟာ ฮว่าซักขะไปนึกไหวเนืนา่ฮว่ากว้ตรียมปัดดอกเลหวางรอเพมาหมาออปัะปะซาแวาเซื้องฮาหวังมาฮางอพน អកេអកេណាអោពីសំស្ួយអើពីនៅនៅកនអោឲ្យកាត់ណាយែនអាពីណាអាពីណាសំឡេង သားသားနိုင်นนคนในเปิ้นพอเปียอะเปียนังลวงวางแผ่ปันเพื่อนใดก็รู้สักพอสักเสียงอะพี่น้อง คุณพ่มือมุนฝ้ายมุนลันพวกเมืองเปื่อนไหก่อเปียสังนชทองสัดทางให้ลงมาเยาพี่ลองมาเฮาขาซอปัวปยซปังในวายเอานาเพิ่นบ่ไดกับ พราะห้องมาแทงเงินหน้าแนี่ยข้างมีเฮาเข้ามาก็ปีให้มาหน้าแห่างไงน้ำกุดดายังอ่าบหมอดรอเลเข้ามากูหุบกุดาหน้าเสียงเล็กหน้าน้องสูมันกาลาปันปีใจ่เมียนรูเมียนอีหฮบาปีส่างสวยสู่ปีห้าข้างทางมาบอกน้องสูมันกาลาดันการยายาเหมือน สี่ปีไซปีข้ามหรือเฮาขาสี่ปีไซสั่งสวยเฮาขาปีไซเม็อูเม็ดเอเฮาขาอะไรตอนสุดถึ้งเขาเขาน้องยิงส้ำเป้าในในทะเลเมือหนังอาทางกลางสือสุดร่องพงมองสมือในทะเลเตรียมทนอยู่มลดังพื้นดังยีดังโพดังมีกูก็กุบวนสีกรเขาเมื่อสู่นางเสิงคา มือส่วงปีปีน้องๆเขาดังบทตังเสียงในย้อนเสียงตบมือหลังหลังปันเอ็นปันแห้งขเงขาคาใจนำสีกาคาพี่น้องมาปล่อยดังเสียงเลยนะเขาใจยินยอมด็กๆค่ะอะไรอย,ยู่ดีกินวันคุณก็ณควรสีกาคา